นี่เป็นเมนู ก๋วยเตี๋ยว มีทั้งไก่ตุ๋นหมูตุ๋นซี่โครงหมูตุ๋น ขนมจีบหมูเด้งๆ เกาเหลา ข้าวเปล่า ตีนไก่ซุปเปอร์ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีข้าวมันไก่ด้วยนะคะ ดูการตกแต่งร้านเขาค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วมาดู เมนูของเรานะคะ บะหมี่ ซี่โครง หมูตุ๋นกระดูกอ่อนนะคะนี่ กระดูกอ่อนๆขาวๆ เหลืองๆนี่ก็เกี๊ยว มีถั่วลิสงนะคะ นี่หมูตุ๋นกระดูกอ่อน ซี่โครงด้วยนะคะ แล้วเป็นบะหมี่เหลืองค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ใส่ถั่วลิสงนะคะชอบ สำหรับคนแพ้ถั่วก็ไม่เหมาะนะคะแต่ว่า เป็นเครื่องปรุงที่เราสามารถเลือกปรุงได้นะคะ ลืมยังไม่ได้ใส่น้ำปลา กะเอานะคะ เติมเปรี้ยวนิดนึง น้ำส้มสายชูค่ะ แซ่บๆเลยค่ะงานนี้ แซ่บไปกับบรรยากาศดีๆ อากาศร้อนนะคะ ทางร้านก็จะปล่อยน้ำ สปริงเกอร์บนหลังคาลงมา ให้เราคลายร้อนได้บ้าง สุดยอดมากเลยค่ะ